ผู้อำนวยการเขตและรวมไปถึงผู้บริหารเขต ได้รับโอกาสที่ดีที่สุดในการศึกษาและในการหล่อหลอมตัวเอง
ช่วงต้นเดือนพฤษภาคมเป็นช่วงเวลาก่อนเปิดภาคเรียน สถานศึกษาในพื้นที่ต่างๆหลายแห่ง ได้มีการเตรียมความพร้อมก่อนการเปิดภาคเรียนที่ 1 เพื่อรองรับนักเรียนที่จะเดินทางมาเรียนในช่วงเปิดภาคเรียนสำนักงานเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครได้จัดโครงการโรงเรียนน่าอยู่คุณครูใจดี หรือหลักสี่โมเดล เพื่อตอบสนองนโยบายของกรุงเทพมหานคร ในเรื่องของอิ่มท้อง สมองดี มีวินัย ปลอดภัย โตไปไม่โกง โดยได้นำร่องโครงการที่โรงเรียนเคหะท่าทรายเป็นแห่งแรก เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนในวันที่ 18 พฤษภาคมนี้ ด้วยการปรับปรุงภูมิทัศน์ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน เช่นกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ตรวจสุขาภิบาลโรงอาหาร ตัดแต่งต้นไม้ ทาสีรั้วและอาคาร ทำความสะอาดพื้นและขุดลอกท่อระบายน้ำเป็นต้น เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน และสร้างความประทับใจให้แก่ครู นักเรียนผู้ปกครอง และประชาชนทั่วไปมากยิ่งขึ้น
บังเอิญที่นี่เนี่ย6โรงเรียนเนี่ยเขาเริ่มทำเช่นในเรื่องห้องน้ำห้องส้วมเรื่องอะไรต่ออะไรไปแล้วโรงเรียนอื่นๆวันนี้ก็ต้องสำรวจดูเช่นเดียวกันในบางโรงเขาก็ทำไปแล้วเรียบร้อยในบางโรงก็ยังกำลังดำเนินการกันอยู่แต่ไม่ใช่ทุกโรงนะคะที่จะเสร็จทันในวันที่18นะคะแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยรูปลักษณ์ภายนอกนะคะรวมไปถึงอะไรทั้งหลายที่จะปลอดภัยเช่น สนามเด็กเล่นอย่างเงี้ยค่ะเครื่องเล่นทั้งหลายที่เด็กเล่นอยู่เนี่ยเราก็ต้องมั่นใจนะคะทางผู้อำนวยการเขตหลักสี่ก็ให้มั่นใจว่าปลอดภัยสำหรับเด็กๆทุกคน
โครงการนี้ได้รับความพึงพอใจจากผู้ปกครองและประชาชนทั่วไปเป็นอย่างมาก เนื่องจากมองว่าโครงการนี้จะช่วยสร้างบรรยากาศในการเรียนเพิ่มมากขึ้น และสร้างแรงจูงใจในการมาเรียนของเด็กนักเรียนได้ดีอีกด้วย
ค่ะทั้งหมดนี้ก็คือเพื่อที่จะตอบสนองต่อนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะในเรื่องของอิ่มท้องสมองดีมีวินัยปลอดภัยโตไปไม่โกงวันนี้ที่เริ่มเห็นคือเรื่องของการที่เขตหลักสี่พยายามจะซึ่งเป็นความคิดที่ดีนะคะก็จะนำเอา เจ้าหน้าที่ที่เป็น ผู้ดูแลสถานที่จากทุกโรงเรียนมา วันนี้มีอยู่6โรงในเขตนี้ก็เอามารวมตัวกันเพื่อที่จะดูแลเนี่ยค่ะกายภาพซ่อมแซมทาสีสมัยเพื่อที่จะให้โรงเรียนทั้ง6โรงเรียนของเขตหลักสี่นี้พร้อม ที่จะเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยสำหรับนักเรียนก่อนโรงเรียนจะเปิดในวันที่18พฤษภาคมนี้นะคะ
รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เชื่อว่าโครงการนี้จะช่วยสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ปกครอง ในเรื่องความปลอดภัยของบุตรหลานในขณะอยู่ที่โรงเรียนได้
แน่นอนก็คือว่าลูกหลานเนี่ยที่จะมาเรียนหนังสือที่โรงเรียนเหล่านี้นะคะก็คือจะได้รับความมั่นใจว่าลูกหลานตัวเองเนี่ยจะปลอดภัยอยู่ภายใต้บริเวณโรงเรียนอย่างนี้เช่นเครื่องเล่นก็ดีนะคะหรือไอ้พวกอะไรฮะสิ่งก่อสร้างที่จะเป็นแหลมคมอะไรต่างๆพวกนี้นะคะก็จะปลอดภัย
โครงการโรงเรียนน่าอยู่คุณครูใจดี มุ่งหวังให้เด็กเรียนดีมีคุณภาพท่ามกลางบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมที่ดี สะอาด ปลอดภัย ที่จะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองในช่วงเวลาที่บุตรหลานต้องใช้เวลาอยู่ในสถานศึกษา